สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชวนคุยกันเรื่องที่เอ่อน่าสนใจมากเลยนะคะว่า เอ ไอ อย่าง ChatGPT เนี่ยกำลังเปลี่ยนวิธีที่เราสื่อสารกันแบบเงียบๆหรือเปล่า
ครับ
ไม่ใช่แค่เรื่องการเขียนนะคะ แต่เหมือนจะลามมาถึงภาษาพูดในชีวิตประจำวันเราด้วย มีบทความหนึ่งใน The Verge ค่ะ เขาไปรวบรวมงานวิจัยหลายชิ้นเลยที่ชี้ประเด็นนี้น่าสนใจทีเดียว
อืม
เราลองมาสำรวจกันค่ะว่าศัพท์แสงหรือว่าสไตล์แบบ เอ ไอ เนี่ยมันแทรกซึมเข้ามาในภาษาเราได้ยังไง แล้วมันมันส่งผลอะไรกับเราบ้างคะ
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจจริง ๆ ครับ เพราะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงทางภาษาที่เอ่อค่อยๆ เกิดขึ้น เหมือนเราซึมซับไปโดยไม่รู้ตัวเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งมันอาจจะกระทบไปถึงความรู้สึกไว้วางใจ หรือว่าความเป็นธรรมชาติในการสื่อสารของเราได้เลยนะ
ค่ะ ในบทความเขาก็พูดถึงงานวิจัยชิ้นหนึ่งจากสถาบันมักซ์พลังค์ที่พบข้อมูลน่าทึ่งเหมือนกันนะคะ คือหลัง ChatGPT เปิดตัวเนี่ยคำบางคำอย่างเอ่อ meticulous ที่แปลว่าพิถีพิถัน หรือ realm ที่แปลว่าขอบเขต adept ที่แปลว่าเชี่ยวชาญ
ครับครับ
คำพวกนี้ถูกใช้บ่อยขึ้นมากในวิดีโอวิชาการบน YouTube อะค่ะ เพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เทียบกับช่วงก่อนหน้านั้น
โห ไม่น้อยเลยนะครับ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะคำว่า delve ที่แปลว่าเจาะลึกเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าเหมือนกลายเป็นลายเซ็นของ เอ ไอ ไปแล้ว แบบนี้มันหมายความว่ายังไงกันแน่คะ แค่คำมันเปลี่ยนหรือว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น
นั่นน่ะสิครับ เป็นคำถามสำคัญเลย คือมันไม่ใช่แค่เรื่องคำศัพท์แน่ ๆ ครับ นักวิจัยเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะรวมถึงน้ำเสียงด้วย การเรียบเรียงประโยคที่มันดูเออเป็นแบบแผนมากขึ้น
อ๋อ
หรือกระทั่งการแสดงออกทางอารมณ์ที่อาจจะดูเรียบๆลงไป ซึ่งถ้าเราเริ่มพูดจาคล้ายๆกันหมดเนี่ย มันอาจจะนำไปสู่การที่ภาษาของเรามีรูปแบบเดียว หรือที่เรียกว่า homogenization มากขึ้นเรื่อย
อืม เป็นรูปแบบเดียวกันมากขึ้น
ๆ ใช่ครับคำว่า delve นี่อาจจะเป็นแค่แบบสัญญาณเริ่มต้นเท่านั้นเองครับ
การที่เราเริ่มพูดคล้ายๆกันมากขึ้นนี่ มันจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างคนด้วยกันไหมคะ ดิฉันนึกถึงพวกฟีเจอร์ Smart Replies ในแชทอะค่ะ ที่มันช่วยให้ตอบเร็วขึ้น
ครับครับ แต่พอมีงานวิจัยจากคอร์เนลเขาบอกว่าถ้าเรารู้สึกว่าอีกฝ่ายใช้ เอ ไอ ช่วยตอบเนี่ย ความไว้ใจเรากลับลดลงซะงั้น มันดูย้อนแย้งดีนะครับ
ใช่เลยค่ะ มันเป็นความย้อนแย้งที่น่าคิดมาก ๆ คุณมอนนามันจาก Cornell Tech เขาเรียกสิ่งที่อาจจะหายไปนี้ว่า สัญญาณควความเป็นมนุษย์ หรือ human signals นะคะ
สัญญาณความเป็นมนุษย์
ครับ เช่น เวลาเราแสดงความรู้สึกที่มันเอ่ออ่อนไหว หรือความใส่ใจเล็ก ๆ น้อย ๆ หรือมุกตลกเฉพาะตัวอะไรแบบนี้ ซึ่ง เอ ไอ อาจจะยังยังทำได้ไม่ดีเท่าเรา
ลองนึกภาพเปรียบเทียบง่ายๆ ก็ได้ครับ ระหว่างข้อความแสดงความเสียใจแบบสำเร็จรูปที่ เอ ไอ สร้างให้ กับข้อความที่เราแบบพิมพ์เองจากใจแม้จะติดติดขัดขัดๆบ้าง แต่มันให้ความรู้สึกต่างกันเยอะเลยนะครับ
จริงด้วยค่ะ แปลว่าเรากำลังเสี่ยงจะสูญเสียความเป็นธรรมชาติในการสื่อสาร เพื่อแลกกับความสะดวกหรือว่าประสิทธิภาพ อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
มีความเป็นไปได้สูงเลยครับ แล้วผลกระทบที่มันลึกกว่านั้น อาจจะเป็นการที่เราค่อยๆ ถูกจำกัดกรอบความคิด หรือวิธีแสดงออกของเราไปโดยไม่รู้ตัวเลย
อืม
หรืออาจจะถูก เอ ไอ โน้มน้าวบางอย่างไปทีละน้อยๆ ก็ได้นะครับ แล้วไอ้ความกังวลเรื่องความไว้วางใจที่ลดลงเนี่ย ก็อาจจะขยายไปถึงการสื่อสารรูปแบบอื่นด้วย ไม่ใช่แค่ตัวหนังสือ แต่อาจจะรวมถึงวิดีโอคอลด้วยซ้ำไป
โห น่าคิดเลยค่ะ ยังมีอีกประเด็นที่น่ากังวลเหมือนกันนะคะ จากงานวิจัยของ ยู ซี Berkeley ที่บทความเขาอ้างถึง คือเรื่องที่ เอ ไอ มักจะเอนเอียงไปทางภาษาอังกฤษแบบมาตรฐาน หรือ Standard American English นะคะ
ครับ
พอลองสั่งให้ใช้ภาษาถิ่นอื่น เช่น Singlish หรือ Singapore English ผลที่ได้กลับดู เอ่อ ดูผิดเพี้ยนไป หรือดูแบนๆ ขาดมิติ จนบางทีก็ดูประดักประเดิดไปเลยค่ะ
ประเด็นเรื่องภาษาถิ่นนี้สำคัญมากนะครับ เพราะมันไม่ใช่แค่สร้างความเข้าใจผิดเกี่ยวกับกลุ่มคนหรือวัฒนธรรมนั้นๆนะครับ
ค่ะ
แต่มันเหมือนการตีกรอบไปเลยว่า ภาษาแบบไหนคือถูกต้อง ซึ่งซึ่งมันน่าเสียดายนะครับ เราอาจจะสูญเสียความไม่สมบูรณ์แบบในภาษาไป
ความไม่สมบูรณ์แบบ
ใช่ครับ เช่น การพูดติดอ่าง สำเนียงเฉพาะถิ่น หรือการใช้คำแสลงอะไรพวกนี้ ซึ่งจริง ๆ แล้วสิ่งเหล่านี้แหละครับ เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยสร้างความรู้สึกเชื่อมโยง แล้วก็ความไว้วางใจระหว่างมนุษย์ด้วยกัน
อืม สรุปแล้วเทรนด์นี้มันกำลังพาเราไปทางไหนกันแน่คะ ระหว่างภาษาที่เป็นมาตรฐานเดียวกันหมดเลย กับการที่เราพยายามจะรักษาเอกลักษณ์ของตัวเองเอาไว้
ดูเหมือนว่าเรากำลังอยู่บนทางแยกเลยนะครับตอนนี้ คือ เอ ไอ เนี่ยกำลังเปลี่ยนภาษาของเราแน่ ๆ แต่ทิศทางสุดท้ายจะเป็นยังไง อันนี้ยังไม่มีใครรู้ชัดเจน
ค่ะ
มันมีทั้งแนวโน้มที่ภาษาจะถูกปรับให้เป็นมาตรฐานมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็เริ่มมีสัญญาณของการดันกลับเหมือนกันนะครับ หรือมีความพยายามรักษาความเป็นตัวตน เมื่อผู้คนเริ่มรู้สึกถึงอิทธิพลของ เอ ไอ ที่มันชัดเจนเกินไป
อ๋อ เริ่มมีคนรู้สึกตัวแล้ว
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
แล้วแล้วเราควรจะรับมือกับเรื่องนี้ยังไงดีคะ ในฐานะคนใช้ภาษาคนหนึ่ง
อืม ผมว่าบางทีความท้าทายสำคัญ อาจจะไม่ใช่แค่รูปแบบภาษาที่มันเปลี่ยนไปนะครับ แต่คือคำถามที่ว่าเราจะยังคงเป็นผู้กำหนดความคิด และก็การแสดงออกของเราเองอย่างมีสติได้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
ในโลกที่ เอ ไอ มันเข้ามามีบทบาทมากขึ้นทุกวันแบบนี้ อาจจะต้องลองกลับไปคิดกันดูครับว่า เราจะรักษาสัมผัสของความเป็นมนุษย์ในการสื่อสารของเรา ท่ามกลางเทคโนโลยีเหล่านี้ได้ยังไงกันนะ